สำหรับในส่วนของเมื่อวานนะครับแท็กเจลิซ่าใน Twitter เนี่ยก็เป็นแท็กที่ยอดนิยมมากเลย เนื่องจากในที่สุดนะครับลิซ่าเนี่ยก็มาสุขสันต์วันเกิดเจนนี่ พร้อมกับการแฝงความหมายนะครับสุดลึกซึ้งที่แฟนๆเนี่ยสังเกตได้นะครับ เลยน่าจะเป็นเหตุผลที่แท็กเจลิซ่าเนี่ยพรั่งพรูออกมาจากเหล่าบลิงนะครับเมื่อวานเยอะมากๆ ตัวศิลปินเนี่ยก็ยังถือว่ารักกันดีเหมือนพี่เหมือนน้องนะครับถึงแม้ว่าจะอยู่ด้วยกันมาสิบกว่าปีแล้ว ถ้าไม่รักกันจริงนะครับคงอยู่ด้วยกันได้ไม่นานขนาดนี้แล้วก็สนิทกันขนาดนี้ รอดูวันเกิดของคนต่อไปได้เลยนะครับ สมาชิกทุกคนเนี่ยมาอวยพรกันอย่างอบอุ่นแน่นอน ในขณะที่เพลง Money ของลิซ่านะครับก็ได้มีข่าวดีก็คือ ยอดวิวรายวันของเพลง Money นั้นสามารถกลับมายืนยอด สอง ล้านได้นะครับ หลังจากที่เคยลดลงไปถึงหนึ่งล้านแปดแสนนะครับ ตอนนี้เนี่ยก็กลับมายืน สอง ล้านวิวได้แล้ว ติดต่อกัน สอง วันในเมื่อวานนะครับได้สองล้านสองหมื่นวันนี้เนี่ยได้สองล้านเจ็ดพันไม่แปลกใจเลยนะครับที่สามารถไล่ตามเพลงลลิสาได้ เพราะว่ายอดวิวเนี่ยยังคงเสถียรมากจริง ๆ มาพูดกันที่เรื่องนักแสดงจาก วาย จี Stage ของเรากันบ้างนะครับ อย่างพี่จีซู ที่ตอนนี้เธอนั้นเนี่ยเรียกได้ว่าแทบไม่มีข้อกังขาแล้วนะครับสำหรับการแสดง ในตอนนี้นะครับซีรีส์ Snowdrop ของเธอเนี่ยก็นับได้ว่าเป็นตอนที่ สิบเอ็ด แล้ว ถ้านับจากเมื่อวานนะครับในคืนวันอาทิตย์ที่ฉายไป ในส่วนของกระแสเสียงวิจารณ์ต่างๆนะครับก็ยังคงเข้ามาเรื่อยๆ ก็เดี๋ยวแอดมินนะครับจะพาไปดูทางคอมเมนต์ชาวเกาหลีกันบ้างนะครับว่าเขาคิดยังไง คอมเมนต์เกาหลีคอมเมนต์หนึ่งนะครับก็ได้บอกว่าไม่น่าเชื่อเลยว่าพี่จีซูเนี่ยจะเป็นนักแสดงหน้าใหม่นะครับหรือว่านักแสดง rookie เท่านั้น การแสดงสีหน้าท่าทางของเธอนะครับดูลื่นไหลมากๆ ส่วนฉากเสียงตะคอกนะครับที่เป็นงานยากของนักแสดงเนี่ยโทนเสียงพี่จีซูนะครับก็เรียกได้ว่าแทบไร้ที่ติเลย เอาเป็นว่าให้คะแนนเต็มไปเลยนะครับสำหรับนักแสดงหน้าใหม่ อย่างที่เห็นกันไปนะครับว่านี่เนี่ยไม่ใช่บทง่ายเลยนะครับสำหรับนักแสดงหน้าใหม่แทบจะเป็นบทยากด้วยซ้ำนะครับฉากร้องไห้เนี่ยมาไม่หยุด แต่ว่าตัวนักแสดงนำหรือว่าพี่จีซูของเรานะครับก็รับมือได้ดีทั้งๆที่เรื่องนี้นะครับเป็นเรื่องแรกที่เธอเนี่ยรับหน้าที่แบบเต็มตัว สมกับที่ผู้กำกับนะครับออกมาอวยพี่จีซูออกสื่อ และใน อี พี ที่ สิบเอ็ด ที่ผ่านมานั้นเนี่ยเมื่อวานนะครับได้มีฉากจูบเกิดขึ้นด้วย เห็นได้ว่าเป็นฉากจูบฉากแรกของพี่จีซูเลยนะครับเป็นอะไรที่แฟนๆหลายๆคนนะครับเรียกได้ว่าลุ้นมากๆเลยว่าจะเกิดขึ้นจริงหรือไม่สุดท้ายนี้ฉาก kiss scene ก็มาจริงๆนะครับสำหรับพี่จีซูกับแฮอิน ประมาณนี้นะครับ และก็ดูเหมือนว่าประเทศเกาหลีเนี่ยอินมากๆเลย เพราะว่าฉากนี้นะครับได้ติด top Naver ที วี อันดับหนึ่งตั้งแต่เมื่อคืนจนตอนนี้เนี่ยก็ยังไม่ลง น่าจะเป็นฉากที่สื่อถึงคนดูได้ดีจริงๆนะครับฉากนี้ เล่นทำเอาแอดมินเนี่ยอยากเห็น reaction นะครับของสมาชิกในวงด้วย โดยเฉพาะลิซ่านะครับน่าจะกรี๊ดหนักกว่าตอนเริ่มเรื่องอีก ขณะที่ในวันที่ สิบหก มกราคมนี้นะครับพี่จีซูเนี่ยก็ได้รับรางวัลนักแสดงหญิงหน้าใหม่ยอดเยี่ยม เป็นรางวัลซีรีส์เกาหลีนะครับจากประเทศไทยของเรานี่เอง จบลงไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้แป๊บเดียวเนี่ยคุณยองโดของเรานะครับก็ฉายมา สิบเอ็ด ตอนแล้ว ฉากจูบที่แฟนๆรอคอยเนี่ยก็ออกมาแล้วเช่นกันนะครับมีจริงๆจนได้นะครับสำหรับฉากนี้ส่วนกระแสที่ออกมาเนี่ยก็ดีจริงๆเช่นกัน เหมือนเดิมนะครับถ้าใครชอบเนี่ยก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้แอดมินด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ